เหล้าไอ้นี่ไง
นี่ครับเหล้าที่เราดองมา
35 ดีกรี
อุ้ยวางข้างล่าง
สวัสดีครับผมลีเฟ่ขับ Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาทดลองทำเหล้าดองแอปเปิลนะครับผม อันนี้แอปเปิลผมก็ ไปล้างแล้วก็ผ่าครึ่งเอาแกนกลางออกนะครับเป็นแอปเปิลนิวซีแลนด์ฮะอันนี้มันลูกละ25 บาทค่อนข้างจะแพงเลยฮะ ก็คือง่ายๆว่า6ลูก ก็น่าจะสักครึ่งโลได้ครับผม แล้วก็มีนะฮะเหล้า40 ดีกรี2ขวด ขวดหนึ่งก็น่าจะแค่700มิลลิลิตรเนาะถ้า2ขวดก็ประมาณลิตรเกือบครึ่งอ่ะเกือบลิตรครึ่งอ่ะ แล้วก็น้ำตาลกรวด นะครับผม210 กรัมอันนี้ผมใช้3ถุงนะฮะ ต้องบอกก่อนนะครับผมคลิปนี้ผมจะมาลองทำเหล้าดองแอปเปิลนะฮะ
นี่ผมจะใช้แอปเปิลอยู่ที่ 6 ลูกนะครับผมครึ่งโลได้ นี่เป็นแอปเปิลนิวซีแลนด์นะครับ
Enormous instantaneous.
ใส่ลงไปใส่ลงไปครับ มันจะมีเหล้าดองผลไม้หลายแบบครับเหล้าดองลูกพีชเหล้าดองบ๊วยอันนี้เราเรียกแอปเปิลนะครับเพราะว่าหาบ๊วยสดไม่ได้ครับ ขวดก็ เกือบ ครึ่งโลอ่ะ630 กรัมอ่ะเลยมานิดนึง เหล้านี้ต้องใช้เหล้า40 ดีกรีนะครับในการดองผลไม้นะฮะ กินเปล่าๆคงจะไม่ดีอ่ะเพราะว่าเหล้าไทย ค่อนข้างกลิ่นแรง โอ้โห
ฮะ อืม
เทลงไป โดนน้ำตาลหน่อย จากนั้นเราก็ปิดฝาครับผม เหล้าดองผลไม้นะครับต้องดองนานๆนะครับอย่างต่ำต้อง6 เดือนขึ้นไปนะฮะ อันนี้ผมจะเก็บห้องใต้บันไดนะครับเพราะว่าให้มันไม่โดนแสงนะครับ แล้ว6 เดือนมาดูกันครับผมโอเคครับ
จะถ่ายรูปหาใคร
สวัสดีครับแล้วก็
อ่ะ
ผมรอเหล้าถึง6 เดือนไม่ไหวนะครับ
ก็เฮียบอกถวายพวก
วันนี้ต้องมา กินมันก่อนครับเพราะว่าเราดอง6 เดือนมันนานกันไปอันนี้มันได้สักเดือนกว่าแล้ว
เฮ้ยแต่ทำไมไม่ลืมที่
กินได้แล้วฮะ
เราไอ้นี่ไง
นี่ครับเหล้าที่เราดองมา
5 ดีกรี
เฮ้ยวางข้างล่างดีกว่าปะ
ไม่เอา
โหโหลสวย
ถวายพ่อ
โหลดูดี
คืออะไร
ยังไงก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับผมโอเคครับ
สุดท้ายแล้วก็ถ้าอยากสั่งก็สั่งมานะครับ
สวัสดีครับผม ก็ทำเองง่ายๆครับผมเหล้าพื้นเมืองครับช่วงโควิดครับ
เหล้าพื้นเมือง15 ดีกรี2ขวดแอปเปิล9ลูก